สนับสนุนโดยรถยนต์คุณภาพ Suzuki กับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Deal of the Year มอบส่วนลดให้คุณสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือว่าเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE Program ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณยาวนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม ปี 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือว่าท่านสามารถไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ได้เลยทั่วประเทศ พร้อมกันแล้วหรือยังครับเด็กผีคืนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของอดีตเจ้ายุโรปนะครับแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือว่าปัจจุบันคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อย่างเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ พูดถึงฟอเรสต์ทีมเจ้าป่าเนี่ยผมก็จะมีอดีตกับทีมนี้เพราะว่า สมัยเด็กๆอยู่บ้านเก่านะครับตลาดคลองขวางผมมี น้าที่สนิทกันแล้วก็เขาเลี้ยงผมมา ตอนนั้นก็คือน้าเชอรี่นะ แกวิ่งวินอยู่แถวนั้นไงแล้วก็ โอ้โห แกเชียร์ฟอเรสต์ผมจำได้ <laughs> มันจะแต้มเดียวหรือคาบ้านไม่ได้นะฮะมันต้อง3แต้มหากว่าเราอยากที่จะทำอันดับขึ้นไปอยู่ โซนบริเวณภาคกลางแถวแถวปริมณฑลเพราะตอนนี้เนี่ยล่วงมาอยู่โซนภาคใต้อีกแล้ว ต้องชนะให้ได้นะครับ ปีที่แล้วแมนยูจบอันดับที่8ของศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าย่ำแย่ที่สุด ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกถูกไหมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยจบอันดับ8อะ แต่เห็นแบบนี้แมนยูเจอฟอเรสต์เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดชนะนะครับ3-2 ก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้ผมเพิ่งไปเปิดไฮไลท์ดูมานี่เองจริงๆก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้นะครับเมื่อสักครู่ผมเข้าไปใน Twitter และเจอข่าวว่าที่อังกฤษตอนนี้คือ ลมแรงมากเขาให้เฝ้าระวังเรื่องของพายุ ให้แฟนบอลติดตามกรมอุตุนิยมวิทยา โดยเฉพาะเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูล คือไม่ได้หมายความว่าเลื่อนนะแต่เขาให้เฝ้าระวังเอาไว้ถ้าเกิดมันมีการเลื่อนเนี่ยไม่รู้จะไปกระทบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่านะระหว่างแมนยูกับฟอเรสต์นะครับแต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันยังไม่ได้เลื่อนนะแต่เขาให้เฝ้าระวังไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าลมมันแรงมาก มันอาจเกิดความอันตรายได้ไง ก็ขอให้ ทุกอย่างเป็นไปตามปกติและสามารถทำการแข่งขันได้ละกันนะครับเพราะว่าผมอยากดูบอล ผมอยากดูพรีเมียร์ลีกแข่งสวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคุยก่อนเกมประจำวันที่7เดือน12ปี2567ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตามคืนนี้เจอกันเหมือนเดิมหลังเกมนะครับก่อนอื่นเลยขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนในช่วงเกือบๆกลางคลิปแบบนี้เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ YouTube ด้านล่าง มี 3 สีให้เลือกนะครับ ตอนนี้เติมของครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมจำหน่าย สีดำ สีฟ้าแล้วก็สีเบลด ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิง press conference ก่อนเกมกันบ้างนะครับ เอริกเทนฮากไม่ใช่ รูเบนอโมริม <laughs> รูเบนอโมริม อัปเดตความพร้อมก่อนเกมนะครับ พี่เจ๋งแกบอกว่าจอนนี่อีแวนยังไม่สามารถลงฝึกซ้อมได้ เท่ากับว่าพี่จอนจะไม่ได้อยู่ใน squad ทีมคืนนี้ ในส่วนของพี่เลิฟนะครับวิกตอร์ลินเดเลิฟนี่กลับมาซ้อมได้แล้ว แต่ว่ายังไม่พร้อม โอเค พี่เลิฟกลับมาแล้ว แต่ยังไม่พร้อมนะ บางทีเกมที่พบกับวิกตอเรียกลางสัปดาห์อาจจะพร้อมก็ได้ ในส่วนของ 11 ผู้เล่นตัวจริงก็ถูกนักข่าวถามว่าคุณมีในใจแล้วหรือยังตัวหลักตัวจริงที่คิดว่าดีที่สุดอ่ะมีหรือยัง พี่เจ๋งแกก็บอกว่าก็ ประมาณนึงแล้วนะ คือเราเนี่ยมีเรื่องของไอเดียวิธีการ แต่ก็จำเป็นต้องรอนะ นักเตะที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกัน คือเราเนี่ยต้องพยายามบริหาร squad พยายามสลับหมุนเวียน rotation บ้าง เพราะว่ามันมีแมตช์การแข่งขันที่เตะกันถี่จริงๆ และยิ่งเดือนนี้มี Boxing Day ด้วย แล้วเขาก็ยกตัวอย่างนะครับ นักเตะอย่างบรูโน่ คุณจะสัมผัสได้เลยว่าเกมที่พบกับอาร์เซนอลเนี่ยบรูโน่ดูเหนื่อยล้ามากในช่วงท้ายๆเกม ดูเหนื่อยล้า แต่คุณก็คงทราบดีว่าบรูโน่เป็นนักฟุตบอลที่อึด สามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาลงแข่งได้อย่างเร็ว ในส่วนของมานูเอล อูกาเต้ รู้จักอูกาเต้มาอย่างยาวนานนะ แต่เขาต้องการเวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกายมากกว่านิดหน่อย ในส่วนของสิ่งที่ได้นะครับ หลังจบเกมที่บุกไปแพ้อาร์เซนอล 2-0 พี่เจ๋งแกก็บอกว่า คือมันยากนะ เพราะว่าเราแพ้มา แต่ผมก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง เช่นเดียวกับได้เรียนรู้ในวันที่ชนะ ผมโฟกัสไปที่ฟอร์มการเล่น เราชนะเอเวอร์ตันมา 4-0 แต่ผมก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามีข้อผิดพลาด แล้วก็ได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ในเกมที่พบกับอาร์เซนอล ดังนั้นเราต้องการเวลาเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขพัฒนาสิ่งต่างๆ คือเราไม่ได้มีเวลาในการฝึกซ้อมมากนัก แล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับแมตช์การแข่งขันนัดต่อไป เราต้องผ่านไปให้ได้ แล้วก็ต้องยกระดับการเล่นขึ้นมาในบางส่วน เรื่องของความสม่ำเสมอ ถ้าเกิดคุณได้เห็นไปแล้วนะว่าสัปดาห์นี้เรามีแมตช์การแข่งขันติดๆกันเลย 2-3 เกม ถ้าเกิดผลการแข่งขันเป็นอีกแบบหนึ่งอันดับตารางคะแนนอาจจะเปลี่ยน ถ้าเกิดดีคุณก็จะขึ้น ถ้าเกิดไม่ดีคุณก็จะลง มันต้องมีความสม่ำเสมอหากว่าคุณอยากจะขึ้นไปอยู่อันดับสูงๆอ่ะคุณต้องชนะให้ได้ซึ่งนั่นก็ถูก ถ้าเกิด ผลงานไม่ดีอีกเนี่ยมันก็จะอยู่โซนประมาณนี้ ดังนั้นเราต้องมีความสม่ำเสมอ ผมเข้าใจดีเราต้องชนะให้ได้ เราต้องโฟกัส ไปกับการฝึกซ้อม แล้วก็ต้องพยายามควบคุมผลการแข่งขันให้ได้ในส่วนของนักเตะนะครับ ที่รูเบน อโมริมเนี่ยรู้สึกว่าไว้เนื้อเชื่อใจนะนักข่าวก็ถามจี้มาประเด็นนี้พี่เจ๋งแกบอกว่า ผมเชื่อมั่นทุกคน สิ่งที่ผมเข้าใจในการซ้อมแล้วก็การแข่งขัน คือมองว่าทุกตำแหน่งเล่นได้โอเคขึ้นสถานการณ์แบบไหนมันจะเหมาะกับนักเตะคนนี้นักเตะคนนั้นนักเตะคนโน้น รูปเกมแบบไหนมันจะเหมาะกับคนไหน นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ จากการที่นั่งดูอยู่ ข้างสนามนะ ก็ อย่างที่ผู้คุณบอกนั่นแหละไม่ใช่แค่เห็นจากในทีวี ผมก็เห็นจากข้างสนามเลยใช้เวลาในการคลุกคลี แล้วก็ฝึกซ้อมทำความรู้จักใกล้ชิดกับพวกเขาผมกำลังเรียนรู้พวกเขาในฐานะสตาฟโค้ช ก็เรียนรู้ อย่างรวดเร็วว่าเราสามารถปรับปรุงแล้วก็แก้ไขหรือทำอะไรได้บ้าง และนี่คือคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับท่านผู้ชมคิดว่าคืนนี้จบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ผู้รักษาประตูนะครับโอนาน่าแน่นอน3เซนเตอร์ตัวกลางนี่เป็นเดลิกฝั่งซ้ายจะได้ลิชาพ้นโทษแบนกลับมานะครับส่วนฝั่งขวาผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นมาสราอุย ในการจัด3เซนเตอร์ผมมองว่ามันไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะถ้าเกิดตัวหลักอยู่ตัวหลักที่ฟอร์มการเล่นดีอ่ะแล้วดูว่าโอเคเป็นตัวเลือกแรกในใจของอโมริมอยู่กันครบผมว่า มันไม่ค่อยหนีเท่าไหร่น่าจะเป็นเซตนี้นะครับสำหรับ3เซนเตอร์ ในส่วนของวิงแบ็กนี่เริ่มน่าสนใจฝั่งขวานี่เป็นอามัดเดียโลไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ลาไม่สาย แมตช์พรีเมียร์ลีกยังไงอามัดต้องลง เล่นวิงแบ็กขวาในส่วนวิงแบ็กซ้ายนี่สิ มาลาเซียได้เล่นไปแล้วนะครับในเกมนัดล่าสุด เช่นเดียวกับเดียโก้ดาโลเองก็ลงสนามเหมือนกันแต่เล่นฝั่งขวา ให้ผมเดาใจรูเบนอโมริมเขาน่าจะทู่ซีใช้ดาโลไปอีกนัดหนึ่งสำหรับวิงแบ็กซ้ายเพราะว่า ดาโลนี่มันอึด มาลาเซีย สภาพร่างกายเนี่ยไม่ได้ดีเท่าดาโล ยังไงดาโลสมบูรณ์กว่านะครับ น่าจะใช้ดาโลเล่นฝั่งซ้ายประคองไปสู้ๆนะโลน้องรักพี่ ทีนี้ในส่วนของ double pivot นะครับ คู่มิดฟิลด์ตัวกลางด้านล่าง นัดล่าสุดเขาพักกาเซมิโร่ผมคิดว่าเกมนัดนี้กาเซมิโร่จะลงเล่นเป็นตัวจริง ปัญหาคือใครอ่ะจะมายืนคู่กับกาเซมิโร่ ถ้าเกิดให้ผมเดาใจอาโมริมน่าจะเป็นคอบบี้เมนูครับ เพราะว่าเมนูเนี่ยเกมนัดล่าสุดไม่ได้เล่นเนื่องจากติดโทษแบนเท่ากับว่าได้พักมา คู่กลางเป็นกาเซมิโร่กับเมนู โดยมีอูกาเต้พร้อมเปลี่ยนในช่วงครึ่งหลัง ในส่วนของ 3 ตัวบนกันบ้าง double ten แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้า ผมคิดว่าบูโน่เนี่ยจองแล้วแน่ๆที่หนึ่ง อาโมริมก็พูดเองนะครับว่าบูโน่เนี่ยเริ่มล้าในช่วงท้ายเกมเจออาร์เซนอลแต่เขาอะ recovery ฟื้นฟูสภาพร่างกายตัวเองได้ไวกว่าคนอื่นๆ แล้วก็ด้วยสถานะเป็น senior เป็นตัวหลักเป็นกัปตันทีม ผมว่ายังไงบูโน่น่าจะได้ลงนะ น่าจะได้ลง และถ้าเกิดครึ่งหลังอ่ะค่อยหาจังหวะเปลี่ยนอีก 2 ตำแหน่งเนี่ยน่าสนใจ ศูนย์หน้าตัวเป้ากับ double ten อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยใครจะเล่น ผมพาดหัว แล้วก็ขึ้นปกเป็นเซิร์กซีกับแรดฟอร์ด ใช่แล้วครับ ผมคิดว่าหน้าเป้าเนี่ยเป็นเซิร์กซี แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเป็นแรดฟอร์ด จะเป็นเซตเดียวกันกับที่แมนยูไนเต็ดชนะเอเวอร์ตันเซิร์กซีกับแรดฟอร์ดเนี่ยลงเล่นเป็นตัวสำรองนะครับในเกมนัดล่าสุดคือได้พักมา ซึ่งผลงานของ 2 คนนี้ก็ไม่เป็นสับปะรดเลยนะ โดนแฟนบอลเนี่ยทัวร์ลงด่า โดยเฉพาะไอ้แรดฟอร์ดนี่โดนจัดหนักจัดเต็มรอยคงรอยคีนี่ โอ้โห หนักอยู่อะ <laughs> แต่ผมคิดว่าเซิร์กซีกับแรดฟอร์ดจะได้เล่น อาโมริมเป็นไปได้ไหมที่เขา อยากจะลอง combo ของแรดดู ชื่อแม่งไม่ได้น่าเกรงขามเลยแรดหมากเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกรงขามนะ <laughs> แต่โอเคถ้าอยู่ด้วยกันนะผลงานมันดีไงยูโอเล่ใช่ไหมปีแรกอะถูกว่า แรดหมากไม้เขียว คิดถึงเซตนั้น combo นั้น front three แต่มันผ่านไปแล้ว ซึ่ง 2 คนนี้มีผลงานนะครับในเกมเจอเอเวอร์ตัน ผมคิดว่าอาโมริมอาจจะ ลองดูไหม combo คู่นี้ เพราะว่าฮอยลุนกับเมาส์เนี่ย อาจจะเหมาะ กับเกมที่พบกับวิกตอเรียกลางสัปดาห์ เราต้อง rotation นะครับ 1 2 ลักษณะรูปแบบเกมอ่ะ ผมว่าแมนยูเจอวิกตอเรียเกมยูโรป้า แมนยูน่าจะสามารถ control แล้วก็ขึงใส่เขาได้ บอลน่าจะได้มีโอกาสแบบป้อนน่ะ เข้าไปทำอันตรายในพื้นที่สุดท้ายอ่ะ ได้มากกว่าฮอยลุนกับเมาส์ น่าจะเหมาะกับเกมยูโรป้าที่เจอกับวิกตอเรีย ในส่วนของเกมนัดนี้ ที่พบกับฟอเรสเนี่ย ฟอเรสต์ชั่วโมงนี้ไม่กลัวแมนยูอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นทีมที่เอาแน่เอานอน ไม่ได้ด้วย เพราะอะไรฟอเรสต์เนี่ยโดนอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เนี่ยยิงมาเละถูกไหม แต่เห็นแบบนี้ยันเสมอเชลซีได้นะครับ แล้วก็บุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เป็นทีมเดียวในฤดูกาลนี้ของศึกพรีเมียร์ลีกที่บุกไปชนะลิเวอร์พูลได้ จังหวะแรกเป็นแรก จะให้ตั้งรับก็ทำได้ จะให้สวนขึ้นไปยิงเนี่ยก็ทำได้ แต่บทจะรั่ว บทจะแพ้ บทจะโดนยิงเนี่ยก็โดนง่ายๆเหมือนกัน เกมรุกบทจะคมก็คม เกมรับอย่างที่บอกบทจะโดนก็โดนง่ายเหลือเกิน แต่ความเร็วอ่ะของริมเส้นเนี่ย น่ากลัวนะ โดยเฉพาะอีลังกานี่แม่งคงตั้งใจเล่นแน่ๆ ยิ่งมา เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย <laughs> ผมว่าฟอเรสต์อ่ะชั่วโมงนี้ไม่กลัวแมนยูนะครับ เผลอๆเกมแม่งจะแบบเปิดแรกอ่ะ ซึ่งพอเปิดแรกแบบนี้มันจะมีพื้นที่ ให้เซิร์กซีได้ตั้งบอลและแรดฟอร์ดในรอพุ่ง ผมว่าเซิร์กซีกับแรดฟอร์ดอาจจะเหมาะนะในความรู้สึกตอนนี้นะ เดี๋ยวดูว่าเล่นจริงเป็นยังไง อาจจะเหมาะกับเกมนัดนี้นะครับ แล้วกานาโชล่ะ กานาโชอาจจะ ไว้เรียกความมั่นใจเจอวิกตอเรียก็ได้ อาจจะ ไปเรียกความมั่นใจในยูโรป้านะครับสำหรับอเลฮันโดกานาโชนะ โอเค แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ส่วนตัวผมคิดว่า มันต้องชนะ มันมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ขนาดปีที่แล้วเนี่ยจบอันดับ 8 เล่นในบ้านเจอฟอเรสต์ยังชนะได้เลย ยุงคือยังไง นัดนี้มันต้องชนะให้ได้นะครับ ฝากด้วยนะสำหรับนักเตะทุกคนนะฮะ ยุงฝากด้วย คืนนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับหลังเกม ท่านผู้ชมครับตรงนี้ผมอัดคลิปเข้าไปเพิ่มนะครับเป็นในส่วนของบทสัมภาษณ์ Press Conference ก่อนเกมที่ออกมาในช่วงภายหลัง ออกมาราวๆประมาณ ตี 5 เกือบ 6 โมง เสริมไปให้นะครับ นักข่าวถามรูเบน อโมริมว่า คุณเข้าใจแล้วหรือยังว่าทำไมเอริกเทนฮากอดีตผู้จัดการทีมถึงได้รู้สึกหงุดหงิดกับฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอของมาคัสแรดฟอร์ด พี่เจ๋งแกตอบว่าผมอยากจะโฟกัสไปที่ทั้งทีมมากกว่า คือเรามีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขกันอีกมากไม่ใช่แค่เฉพาะมาคัส ทีมทั้งหมดสามารถปรับปรุงได้ในทุกแง่ทุกมุมของเกม อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับวิธีการที่เรา จะเล่นในจังหวะตั้งรับแล้วก็เร่งฝีเท้าในจังหวะ ทำเกมรุกเดินไปข้างหน้า วิธีการที่เราลงไปต่อสู้เป็นสิ่งที่เราต้องทำให้มันชัดเจนกันเป็นทีม นี่คือประเด็นแรกที่เราต้องพูดถึง จากนั้นเราจะมาดูกันในเรื่องของ เทคนิคแล้วก็แท็กติกกันในส่วนภายหลัง ดังนั้นไม่ใช่แค่มาคัสเท่านั้น ทุกคนต้องพัฒนาในส่วนนี้ทำงานร่วมกัน นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วตอนนี้ทีมแมนยูไนเต็ด ฟิตมากพอแล้วหรือยัง อโมริมก็ตอบว่า ใช่แล้วปัญหาคือพวกเขาต้องฟิตมากพอจะสามารถรับมือ กับรูปแบบวิธีการเล่นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ หากพวกเขาคุ้นเคยกับการทำแบบนี้ในการฝึกซ้อม พวกเขาจะทำแบบนั้นได้ในการแข่งขันจริง พวกเขาที่เป็นนักกีฬาอาชีพ เป็นนักฟุตบอลอาชีพ สามารถพัฒนาเรื่องของความฟิตได้ พวกเขาไม่สามารถที่จะ วิ่งเร็วได้มากกว่านี้ได้ก็จริง แต่พวกเขาสามารถวิ่งได้เยอะขึ้นไอเรื่องความเร็วเนี่ยคงไม่สามารถเร็วได้แล้วแหละ แต่สามารถวิ่งได้มากขึ้น เพราะโค้ชแต่ละคนก็มีวิธีการเล่น pressing ที่แตกต่างกัน บางครั้งก็ใช้ low block รับต่ำ โค้ชบางคนก็ใช้กดดัน pressing สูง ซึ่งนั่นเนี่ยมันก็ จะเป็นเรื่องของการทำงานสภาพร่างกายของนักเตะในระหว่างการแข่งขัน ดังนั้นหากว่าสามารถทำในสนามฝึกซ้อมได้ แมตช์การแข่งขันจริงก็จะสามารถทำได้เช่นเดียวกัน หากพูดถึง ความเป็นไปได้ในการจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หากว่าคุณไม่มีทีมที่สู้แบบสุดใจ ลงไปต่อสู้ในทุก moment เดินหน้าแบบเต็มกำลัง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะคว้าชัยชนะ หากเราต้องการคว้าชัยชนะ เราเนี่ยต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ คือการแบบลงไปสู้สุดใจอ่ะ ถึงแม้คุณจะมี11ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดในโลก แต่ถ้าเกิดคุณไม่วิ่ง ก็จะไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้เลย มันชัดเจนอยู่แล้ว หากคุณต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก หรือจะรายการไหนก็ตาม คุณต้องวิ่งแบบสุดตัว วิ่งดิ อันนี้ผมเติมขึ้นมา มึงต้องวิ่ง ถ้าเกิดไม่ทำแบบนั้น เราก็จะทำไม่ได้ ทุกอย่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว สู้ๆ สู้ตาย ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ เปิดการมองเห็นนะฮะ ให้กับช่องของเราขอสัก1,000 ไลค์แล้วกัน สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็บริษัท NF Theater ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ